วงในลือสะพัดสาวมือที่ 3ไม่จบง่ายๆ เตรียมสู้คดีเมียหลวง จูนเพ็ญชุลี เรียกว่าก่อนหน้านี้ทนายชัยพัฒน์ทนายความของจูนเพ็ญชุลี ได้ออกมาเผยสภาพจิตใจของจูน หลังฟ้องมือที่ 3 ของหนุ่มกะลาไป 10 ล้านบาท และศาลมีคำสั่งรับฟ้องไว้พิจารณาแล้วเรียบร้อย และล่าสุดวงในลือสะพัดเมื่อสาวมือที่ 3 ไม่จบง่ายๆ เตรียมสู้คดีจูนเพ็ญชุลีภรรยานักร้องดังหนุ่มกะลา โดยเพจดังอย่างเจ๊มอย108ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า คิดจะสู้คดีหรอแม่ เป็นเมียน้อยยังไงให้ดู fierce สินะ สู้ไปก็แพ้อ่ะเนาะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิเช่น แพ้แน่นอน ผู้ชายพูดออกโหนกระแสเองว่า คบกับอีแหนคนนี้ หลักฐานมัดขนาดนี้ บางคนบอกว่าทีมแม่จูน และบางคนก็บอกว่ากบในกะลาเนาะ เป็นต้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ